โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยหมวกหลุดเลยสัตว์โอ้ยหมวกหลุดเลย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เชี่ยมาตรงล็อกอย่างวะไอ้สัตว์ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> กูชอบท่าเท้าแขนมึงไอ้สัตว์ ผมทำอะไรผิดครับ
ใครขับวะเนี่ย ปัดไว้เจ้าซา
ผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิดครับ
ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจเขาแตะอ่างหนู
<laughs> ใครอะโจ๊กหมูเหรอ
ชนผมเฉยชนผมเฉย
ค่ะช่วยด้วย
โอ้
<laughs> ชนตูดกูแต่พี่เหรอวะเนี่ย เพลงซับเดิมมันติดลิขสิทธิ์ พี่ดำประมูลแล้ววันไหน ยังไม่ทราบวันที่ชัดเจนครับเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนยังไม่ทราบวันที่ชัดเจนฮะ เพลงซับเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วแต่เป้มันติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยโทรศัพท์เครื่องเท่าไหร่วะ โทรศัพท์เครื่องเท่าไหร่วะ 50,000 48,000 เชลแพ็ค มีเสาร์วันนี้ไหมครับเห็นน้องอ้อมบอกว่าจะเปิดวันเสาร์นะ เดี๋ยวลูกอมแก้เจ็บคอยัง ไอ้เหี้ยรถคันนี้ไม่เป็นรถประจำเลยได้เลยนะเนี่ย รถคู่กายได้เลยนะจริง โธ่เอ้ยดาวไม่ขยับเลยจัดให้ขอบคุณน้องเป๊กครับผมอีก130ดวงขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เฮ้ยเอ้ยอยากแต่งรถคันนี้เลยว่ะ ถ้าไปเก็บนี่มันเสียอะไรวะเนี่ย โอ้200โอ้ไม่เก็บดีกว่า ใช้ก่อน มีการแจ้งมาว่าตำรวจไปจีเหล็กขุดแร่เหรอเอาชื่อไหมผมดิใครวะ ขอบคุณโรนาเวครับผมน้องโรนาเวขอบคุณที่50ดวงขอบคุณนะครับ
หายเหรอ กูแพ้
ตลกไงสัตว์ร้อน
กูเลยออกไปกินข้าวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงใครวะ เดี๋ยวถามตำ Discord รวมนึง สอบไป TS หรือ Discord ครับ TS ครับผม ขอบคุณน้องบิ๊กครับผมอีก110ดวงนะขอบคุณนะครับ ไปตู้ก่อนไปตู้ก่อน ฟาร์มอโลน ผมถามไปแล้วเดี๋ยวคงมีคนมาตอบเองอ่ะ ก็ยอมรับกันมาดีๆยอมรับกันมาตรงๆ เขาลาพักร้อนฮอปเปอร์เออใช่ฮอปเปอร์ลาพักร้อนไม่รู้กลับมายัง ไม่เกี่ยวไม่ได้นับฮอปเปอร์ดิหมายถึงแบบในชุดอะ หมายถึงในชุดอะ หมายถึงในชุดตำรวจอะ หมายถึงในชุดตำรวจอะงงปะ ที่ทำในชุดตำรวจอะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย พวกผมแม่ง fucking ลี อาทิตย์หน้าส่งหมายที่มาแล้วไม่เป็นไรขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณสำหรับทุกดวงเลย ตอนนี้ได้มา 48,000 ดวงแล้วดาว เป้าหมาย2 ล้าน ใกล้อยู่ใกล้อยู่ เฮียรถแม่ง รถแม่งโคตรเต่าไอสัตว์รถอย่างเต่า ขอดูก่อนขอดูก่อนว่าตู้เซฟใช้อะไรทำบ้างขอดูก่อน เดี๋ยวเจอกูกูพูดแค่นี้ ไอ้เหี้ยผมเมืองที่ดีนี่แม่งใครวะ นั่น กูพักสมัครทวิตเตอร์แป๊บ สัตว์ นี่แอคเหลือเกินไอ้เหี้ย พี่ครับถ้าคนเอาสนับมาย่อยได้ป่ะครับ ไปเอามาจากไหนสนับมาย่อยเลอะเทอะ อยากได้ก็ฟาร์มเพิ่มดิ มายงมาย่อยอะไร ไม่มีย่อยเย้ยแล้วนั่นน่ะ มันเอ็นซ้ายขวาไงวะ อ๋อนี่เหรอ <laughs> ขอบคุณอีก50 ดวงครับผมจำได้จำได้ โอ้ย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  ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวคนดู เห็นหน้าผมแล้วคนดู ไอ้นี่เอา
ยูมิเลขอะไรอ่ะ
239ค่ะ
ปากอะไรวะ
เลขอะไรนะ
239ครับ
เพชร30เม็ดทอง5เหล็ก50 copper 20เหรียญทอง10เงินแสนฮะใช่เงินแสนหนึ่งเลยเหรอโอ้โหเหี้ย เฮ้ย อีโมกอดมันชื่ออะไรวะคนดู อีโมกอดมันชื่ออะไรนะ อีโมกอดมันชื่ออะไรนะ <laughs> อ๋อถ้าแชร์ไม่รับคือต้องกอดเลย อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยหมวกหลุดเลยสัตว์อุ้ยหมวกหลุดเลย อุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่มีหมวกไอ้กู โอ้โหหมดหล่อเลยสัตว์ เดี๋ยวกูมาใหม่ก็ได้วะ ไปใส่หมวกก่อน ไปแอบยืนเปิดกาชาคนเดียวก็ได้วะ ไล่วะ ลืมเมื่อกี้เราใส่แบบตอนสร้างตัวมาลืมซื้อหมวก เดี๋ยวซื้อหมวกซื้อแว่นก่อน